สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีเด้อค่ะ ช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่า เปิดคลิปมากับพ่อใหญ่จัสเปอร์ ลาวกินข้าวปุ้นใส่น้ำยา ลาวเป็นสายข้าวปุ้นคือแม่นุ้ยเด้อค่ะ มื้อนี้โรงเรียนหยุดเนาะ เนาะลูกเนาะ สิไปเก็บเห็ดกับแม่บ่ เว้าบ่ได้ ออกเสียงบ่ได้ เพราะว่ากำลังกิน แซ่บบ่ เรื่องกินเรื่องใหญ่ แล้วไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า ไปเก็บเห็ดกับแม่ กินให้มันเบิด เอา เฮ็ดดีๆ สวัสดีครับ หล่อๆ หรือยัง เรียกเพื่อนกินข้าวหรือยัง ขี้คร้านเว้านำสู หายไข้แล้วเหรอ แม่กินยาอยู่ แม่ไม่สบาย เอิ้นยายกินข้าวเลย
มากินข้าว
เผ็ดบ่เนี่ย ใส่น้ำยานำ เผ็ดบ่ พ่อใหญ่เป็นบ่าวแล้ว เขาเคยกินเผ็ดได้ว่าเนาะ ไม้แหลมบ่ เอาปิดปากเนี่ยเวลาไอลูกพี่ ไปพี่น้อง ได้เวลาไปดงแล้ว ไป เพิ่นว่า วันนี้หยุดเรียนเด้อค่ะ คุณครูไปปลูกต้นไม้ เห็ดก็กำลังออก โอ้ย จะแม่นเด้ เอากระต่าใส่หน้ารถติล่ะพ่อใหญ่ เออ เอาไปมานี่ ลุย
ลุย
แม่เห็นแล้ว อยู่ในตอไม้ หนูเห็นไหม
เห็น
เออ อุ้ย ดูสิ อุ้ย หนาม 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 โอ้โห เห็ดขึ้นในตอไม้ลูก เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน โอ้โห ได้แล้วดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง นี่มีเบบีด้วย เก็บไว้ก่อนไหม ดอกนี้นี่ เก็บไว้ก่อนไหม เอาเลยเหรอ โอ้โห พ่อใหญ่นี่ก็ใจฮ้อนเว้ย เอาเก็บ โอ้ อันนี้รู้ไหมเห็ดอะไร เห็ดผึ้งข้าวก่ำ
ผึ้งข้าวก่ำ
ใช่ แกงหวานมากเลยนะ
แกงหวานมาก
เอ้ย <laughs> เดี๋ยวแม่จะแกงให้กินนะฮะ หาเห็ดมื้อนี้บ่เน้นปริมาณพี่น้อง เน้นอันมึงมันแกงตกหลุม ไปย่าง แต่เจ้าเพิ่นย่างแล้ว เจ้าเพิ่นสิเห็นเห็ดบ่เห็นได้ พ่อใหญ่เอ้ย ออกเลยนะเนี่ย ระวังเหยียบนี่ดอกหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดขาวนะลูก เก็บเลย โอ้ หนาม
โอ้ย
โอ้ย เนาะ เอาเก็บเอา โอเค นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เด้นี่ โอ้ ตกกะตาเสือเว้ยพ่อใหญ่ เออ เก่ง โอ้ย ถิ่มค่อยๆ นะครับลูกพี่ แต่บ่ได้เก็บเนาะ เอาถั่ว อุ้ย ขาใหญ่
ขาใหญ่
อุ้ย ยังหัวขาใหญ่เพิ่นว่า ใส่กะตา ใส่ลงค่อยๆ เด้อ เปอร์ แม่เจอเห็ด โอ้ย ยุงขบลูกชาย มาเก็บเอาเห็ดแน่นี่ โอ้ย ยุงขบลูกเด้อ มันบ่เป็นตาพามาปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เอ้ย เล่นแล้ว เล่นโอลิงซ่าแล้ว ยุงแล้วลูก โอ้ เอาเก็บเองก็เก็บ เก็บเข้าไข่ ยุงก็หลาย ลางแห เขาไม่กินกันนะ หนูอย่าไปจับนะลูกนะ หนูอย่าไปจับ ห่วย โอ้ย จะแม่นเว้าง่ายเว้ยลูกกูนี่ครับ นี่หนึ่งไข่ เห็ดกำลังออก เอาใส่ หนูไปเล่นชิงช้าเหรอแม่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย อย่ามา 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 ดอกมันจะพังเนี่ย ดอกกำลังสวยๆ เลย ดึงก่อน อุ้ย โอ้โห ไปใส่ตะกร้าลูก ใส่ตะกร้านะ ถือดีๆ นะลูก เอาวาง วาง วาง จักดีบ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย เอามานำนี่ นี่ไง อะไรเนี่ย ทับหมดเลย ทับหมดเลยเนี่ย เอา ยุงกัดนะลูก ตียุงหน่อย นี่พ่อใหญ่จัสเปอร์เก็บบ่ได้เด้อพี่น้อง ครับ ไปเอาตะกร้าดิลูก ไปเอาตะกร้ามาใส่นะ โอ้ย อีกดอกหนึ่ง บ่ได้ถ่ายรูปเลยเด้อนี่ ยุงกัดนะลูก อู้ ยุงกัดหนูเต็มเลย เดี๋ยวสิได้พาหนีแล้วพี่น้อง ยุงขบลูกชาย
อีแม่
เอาไปใส่ตะกร้า นี่ไง อย่ากรี๊ด ไป
พี่มันจะมา
ได้แล้วหนึ่งดอก หอมเหรอลูก อร่อย สองดอกเลยนะ เอาเก็บเลย แม่ให้หนูเก็บเลย โอ้ย หนูอ่ะ เออ ช่างมัน ไม่เป็นไร น่ะ อีกดอกนึง ดอกกำลังเล็กๆ เลย เอาไหมเนี่ย เก็บไว้ก่อนไหม นี่ไง
เก็บไว้ก่อน
เออ หาอีกไหม เออ เอาไหม เห็ดแดง เห็ดข้าวละหมาก
เห็ดข้าวละหมากเหรอ
เออ เอา ใส่ตะกร้าไปเลยครับ เห็ดข้าวหมาก เอาไหม ดอกไม่สวยไม่เอาหรอกเนาะ รถพวกเราอยู่ไหน มันใส่สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง ยุงขบลูกชายหลายโพด ไปค่ะ เห็ดเมาทิ้งไปเลย เห็ดถ่านพี่น้อง โอ้ กำลังอ่อนๆ ถ่านหน่อยส่ำเด้นี่ เคลียร์ เคลียร์ เห็ดพวกนี้จะอยู่เป็นกลุ่มเด้อค่ะ อันนี้เอาพ่อใหญ่จัสเปอร์ลงไปส่งละเด้อค่ะ ส่งไว้กับตาละ โอ้ มันอ้อยรถเพื่อนนี่ โอ้ย พี่น้อง กำลังหัวแต่ออก เดี๋ยว นี่สองดอก นี่ดอกหนึ่ง เต็มกะตาคือเก่านี่ มันติหลัง นี่ก็เห็ดเลยนี่ ดอกกำลังงามๆ นี่ก็แม่น อู้ งามๆ นั่น ออกในหลุม กำลังอ่อนๆ เคลียร์ลงได้ก็จะพอ เห็นอยู่หนึ่งนะ มีไข่หน่อยๆ เต็มเลย ไข่นี่ก่อน เห็ดข้าวเปียกนี่ เห็ดขาว เห็ดดิน นี่ออกกันเป็นจุ่มเลยยะ ป๊าด มึง อย่างงาม หอม นี่ ว้าย โอ้ย เข้าท่าเว้ย เห็ดข้าวแป้ง โอ้ ขาเน่า ดอกหนึ่ง อู้ คู่กัน นอนอยู่คู่กันเลยพี่น้อง โอ้ย กำลังเป็นไข่งามๆ เลย เผิ้งข้าวก่ำ หัวหลุด อีกดอกหนึ่ง กำลังจุ่มๆ หนึ่งจุ่ม เผิ้งไตไก่ ดอกน้อยก็มี เผิ้งข้าว โอ้ พี่น้อง ขึ้นอ้อมต้นไม้เลย งามงาม ดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดข้าวไข่กำลังออก เห็ดถ่านเลือดพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย นี่ สองดอก ยุงหลายหลายพี่น้อง เห็ดก็ออกหลาย เห็ดข้าวแป้ง โอ้ ดอกบักใหญ่เลย นี่ สองดอก โอ้ อย่างงาม เห็ดหน้าม่อมพี่น้อง แต่บ่เอาดอก สองดอก โอ้ เกือบบ่รอด เห็นเห็ดแดง โอ้ ทุลักทุเล โอ้ย นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง เห็นบ่ นี่ ได้อยู่เด้อ เผิ้งข้าว โอ้ จะเป็นดอกน้อยอะ ข้างในอีก หนามด้วยนี่ อุ้ย อุ้ย หนาม น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือล้างเห็ดค่ะ เห็ดที่ล้างแล้วนะคะ นี่น้ำ ไว้ล้างสองน้ำเด้อค่ะ เห็ดเผิ้งไตไก่ ได้จุ่มๆ เห็ดข้าวแป้งกำลังออกนะคะ เห็ดถ่าน เห็ดข้าวไข่กำลังออก ไปค่ะ คลิปนี้ก็สิจบลง